Connect เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีครับ คุณภาพและบริการของรถไฟไทยนั้นถูกวิจารณ์มาอย่างยาวนาน แต่ดูเหมือนรถไฟอินเดียจะโดนหนักกว่าไทยหลายเท่า โดยเฉพาะในรัฐบ้านเกิดของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอินเดีย ที่ประชาชนมองว่าบริการรถไฟที่นั่นไม่ต่างจากเต่าคลาน ส่งผลให้รัฐบาลอินเดียเร่งหาทางปรับปรุงบริการรถไฟครับ ชาวอินเดียที่รัฐกุจราตซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายกรัฐมนตรีโมดีต่างวิจารณ์การบริหารงานของรถไฟอินเดีย ในช่วงที่มีการทดสอบรถไฟที่เร็วที่สุดระหว่างกรุงนิวเดลีกับเมืองอักราซึ่งเป็นที่ตั้งของทัชมาฮาล แต่รถไฟที่รัฐกุจราตกลับล้าหลังและด้อยพัฒนา โดยวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเพียง 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับเป็นรถไฟที่วิ่งช้าที่สุดในอินเดีย จนหลายคนเรียกว่าเป็นรถไฟเต่าคลาน ระยะทางเพียง 40 กิโลเมตร แต่ใช้เวลาเดินทางถึง 3 ชั่วโมงครึ่ง เมื่อรถไฟวิ่งมาถึงทางแยกตัดกับถนน ผู้ช่วยคนขับสามารถกระโดดลงมาดึงรั้วกั้นกันรถวิ่งผ่าน พอรถไฟวิ่งผ่านพ้นไปก็ดึงรั้วกั้นออก จากนั้นก็กระโดดกลับขึ้นมาบนรถไฟ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ล้วนมีรายได้ต่ำ จึงไม่สามารถเป็นไปใช้บริการรถโดยสารประจำทาง ซึ่งมีราคาแพงกว่า รถไฟอินเดียถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขณะนี้รัฐบาลเตรียมเปิดเส้นทางบางสายให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนแล้ว โดยหวังที่จะยกระดับให้การคมนาคมทางรถไฟมีประสิทธิภาพมากขึ้น การค้ามนุษย์ การล่วงละเมิดทางเพศ รวมถึงการข่มขืนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในกัมพูชา ส่งผลให้องค์กรต่างๆ พยายามหาทางแก้ไข รวมถึงองค์กรจากมาเลเซีย ที่ไปช่วยสอนศิลปะป้องกันตัวให้กับเด็กและสตรีครับ นางเอม่าวันเอฟซีผู้อำนวยการสถาบันวันเอฟซีชาวมาเลเซีย และคณะครูสอนเทคนิคป้องกันตัว
ហើយ កុមារីខ្លះ រងគ្រោះ ដោយ
ได้จัดอบรมเทคนิคการป้องกันตัวระยะสั้น ที่ศูนย์นาคาเวิลด์กรุงพนมเปญ
សញ្ជាតិ ម៉ាឡេស៊ី កញ្ញា អូ ស្មាន
ให้แก่เด็กและเยาวชนหญิง
និង គ្រូបង្វឹក របស់នាង
ตั้งแต่อายุ 4 ปีขึ้นไปจนถึงวัยรุ่น
បាន ផ្ដល់វគ្គ បណ្ដុះបណ្ដាល យុទ្ធសាស្ត្រ
เนื่องจากปัจจุบันปัญหาการค้ามนุษย์
ដោយដៃ តុង
และการใช้ความรุนแรงต่อเด็กและสตรีในกัมพูชาเพิ่มสูงขึ้น
ហើយ ពិធីនេះ បាន ធ្វើឡើង កាលពី រសៀល ថ្ងៃទី 3ខែកក្កដា ឆ្នាំ 2003 បាន ប្រាក់ចំណូល សម្រាប់ គ្រួសារ
โดยส่วนใหญ่กลุ่มเด็กและสตรีเหล่านี้ ถูกคุกคามจากปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศการข่มขืนการใช้ความรุนแรง
និងដល់លោក
และการค้าลูกหลานของครอบครัวชาวกัมพูชาที่มีฐานะยากจน
ដែល ពួកគេមានវ័យ ចាប់ពី4 ឆ្នាំជីវិតនៅ របស់
จากการสำรวจพบว่าชาวกัมพูชาประมาณ 2,500,000 คนตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และการล่วงละเมิดทางเพศ
ឆ្នាំ ដើម្បី ជួបនឹង វិបត្តិ ជីវិត បែបនេះចា បង្កើនឲ្យមានវគ្គ បណ្ដុះបណ្ដាល នេះឡើង
ในจำนวนนี้เป็นเด็กและสตรีถึง 98%
ដើម្បីចំណែក ស្ត្រីលើ
นับถอยหลัง 540 วันสู่ AEC วันนี้ไปดูกันว่าทำไมอาเซียนต้องบวกกับอีก 3 ประเทศนอกอาเซียน ติดตามจากกูรูอาเซียนครับ
สวัสดีครับ จีน เกาหลีใต้และญี่ปุ่น เป็นประเทศนอกกลุ่มอาเซียน ซึ่งอยู่ในกรอบความร่วมมืออาเซียนบวก3เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในระดับอนุภูมิภาคเอเชียตะวันออก อีกทั้งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในอาเซียนให้ก้าวหน้าต่อไป เพราะ 3 ประเทศนี้มีประชากรรวมกันกว่า 2,000 ล้านคน หรือ1 ใน 3 ของประชากรโลก พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
นอกจากอาเซียนบวก3แล้วยังมีบวก6และบวก9ด้วย นั่นหมายความว่าอาเซียนเป็นภูมิภาคที่ประชาคมโลกให้ความสนใจ ในฐานะภูมิภาคที่น่าลงทุนที่สุดในขณะนี้ สวัสดีครับ
เพื่อคนไทยเข้าใจ